Hey, bang her with that text, she's my number one. Rolling on my bed, girl, you can hit the blunt. Nighttime came, I can take you to the prom.
สวัสดีครับอยู่ช่องไนท์ชอบดูบอลนะก็จะมาสอนลงไฟล์ที่เป็นอัปเดตตัวนักเตะนะ นักเตะย้ายทีมอะไรประมาณนี้นะ อย่างแรกที่คุณต้องมีนะคือสองแอปนี้นะเนี่ย Facebook กับ แซด เอ นะ คือเป็นไฟล์ที่แบบนักเตะย้ายทีมนะพวกโรนัลโด้ไปแมนยู เมสซี่ก็ไปปารีสอะไรแบบนี้ อย่างแรกคุณโหลดแอปแตกไฟล์มาก่อนผมมาสอนโหลดแล้วกันแอปแตกไฟล์พิมพ์ว่า แซด เอ ก็เจอแล้วเนี่ยภายในเฟซ Play Store ครับพิมพ์ว่า แซด เอ แค่นี้ก็น่าจะเจอแล้วนะฮะเนี่ยพอเจอแล้วคุณดาวน์โหลดมานะผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะฮะพอโหลดแล้วผมจะให้ผมจะทิ้งลิ้งก์กลุ่มนะเดี๋ยวคุณก็เข้ามาเจอแบบนี้นะพอเข้ากลุ่มเราจะเจอแบบนี้อย่างแรกคุณได้เขากรอกแล้วก็กรอกไปตามที่เขาบอกนะจากนั้นก็พอเข้าได้แล้วก็มาที่ประกาศนะพอเรามาที่ประกาศแล้วนะเราจะเจออันนี้นะเป็นไฟล์ภาษาไทยนะเป็นไฟล์แปลภาษาไทยก็ใครที่แบบโหลดแล้วก็สามารถโหลดได้นะผมก็ไม่ได้โหลดนะผมจะมาสอนการดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็นอัปเดตนักเตะย้ายทีมนะก็มาที่นี่ฮะอันนี่จะเจอนี้Football Manager ดาวน์โหลดตอนที่เอ็ดดาวน์โหลดนะนะเรากดไปตรงนี้เลยฮะไปเลยจากนั้นนะรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนี่จะเจอเป็นแบบนี้จากนั้นโหลดที่ Android กับ iOS เราเลือกที่ Android นะเพราะผมใช้ Android ไง iOS ก็โหลดที่ iOS นะพอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บให้คุณโหลดไปเลยนะผมโหลดแล้วไงผมก็เลยไม่ต้องโหลดซ้ำนะฮะแต่คุณต้องจำไฟล์ไว้ดีว่าคุณโหลดไฟล์ไว้ที่ไหนนะฮะพอคุณโหลดเสร็จแล้วก็เข้าที่ผมบอกแอปที่ผมบอกนะที่ผมสอนโหลดแต่ต้นต้นคลิปนะก็มาที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะคุณเลือกไว้ไหนก็ไว้ตรงนั้นนะผมไว้ตรงนี้เข้าเข้ามาตรงนี้เนี่ยเรากดอันที่สองนะแตกไฟล์กดที่สองไปเนี่ยจะได้ไฟล์นี้มาปุ๊บจากนั้นให้เรา copy หรือตัดเลยก็ได้แล้วแต่เรานะผมเลือกที่จะตัดเลยแล้วกันจากนั้นให้เรามานะมาหาโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์ของมันนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะหาก่อนแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะผมหาแป๊บเนี่ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเรากดเข้าไปนะกดเข้าไปหนึ่งทีจากนั้นเลือกให้เรากดนี้ปุ๊บให้เรากดวางเลยนะหน้านี้ปุ๊บกดวางนะครับทุกคนกดวางไปเลยจากนั้นให้เราที่ Android เข้าไป Android เข้าที่ Android ปุ๊บมาที่ Data นะ แล้วก็เลือกไฟล์ของตัวเองนะ ไฟล์เฮ้ยไฟล์ของไฟล์เกมนะ ให้มาที่ไฟล์ของเกมนะฮะ รอผมหาก่อน นี่พอเจอกดเข้าไป กดเข้าไป กดเข้าไป กดเข้าไปอีก ถ้าถ้าผมทำเร็วเกินไปก็สามารถย้อนดูได้นะครับ ประมาณนี้ ก็เนี่ยเราก็กดไปอันแรก กดอันแรก ปุ๊บ จะมาเจอนี้นะฮะ จากนั้นนะ ให้เรากดลบนะฮะ เจอไฟล์นี้ โฟลเดอร์นี้ เฮ้ย เจอไฟล์นี้เรากดลบไปเลย กด yes ไปเลยนะ ลบไปเลย พอเราลบเสร็จแล้วนะ เราเข้าที่เกมนะฮะ พอเกมแล้วตอนแรกมันจะค้างแบบนานมากนะ ให้ทุกคนไม่ต้องตกใจเลยนะ ว่ามันกำลังโหลดอยู่ พอพอเรานานปุ๊บมันจะมาเข้าหน้านี้นะ พอหน้านี้ปุ๊บ ให้เราเลือกเนี่ย คุณอย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้นะ มีนาคมเนี่ย เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เปลี่ยนเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด จากนั้นนะ เราเลือกลีกที่ต้องการที่จะเล่นนะ ผมก็เลือกมาที่ฝรั่งเศส ปารีส เฮ้ย ฝรั่ง เฮ้ย อังกฤษ เฮ้ย พรีเมียร์ลีกกับ พรีเมียร์ลีกกับ ลีกเอิง เออ ที่ลีกขัด ก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ คือสองลีกนี้มีนักเตะที่นักเตะดังย้ายมานะ คือโรนัลโด้กับเมสซี่ ทุกคนก็จะรู้เป็นข่าวดังแบบนี้ ผมก็จะมาดูแล้วกันนะ ให้คุณรอก่อนนะ อันนี้เป็นไฟล์ของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ สองพันยี่สิบสอง ยังไม่ออกมานะ สองพันยี่สิบสอง ก็จะเปิดวางประมาณวันที่เก้านะ ของ พี ซี ของส่วนสำหรับโมบายก็ยังต้องรออยู่นะ ยังไม่ประกาศมา นี่ว่ามาจะเจอแบบนี้ เนี่ย ผมเลือกที่แมนยูแล้วกัน ฮะ คือของมือถืออะ ของโมบายเราต้องรอก่อนแป๊บหนึ่งนะ แต่ของ พี ซี อ่ะ แน่ๆแล้วคือวันที่เก้านะ วันที่เก้าพฤศจิกายน มาแน่ๆ คือของพวก พี ซี นะครับ ก็ของโมบายก็ต้องรอก่อนแล้วกันนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ พอมาเจออย่างนี้แล้วแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวครับ เป็นแบบนี้ นี่มาแล้วฮะ เรียบร้อย จากนั้นนะ ให้เรามาดูนะ ตอนแรกจะไม่มีพวกโรนัลโด วาราน หรือแจ็ค หรือ หรือ หรือพวกซานโชนะ เพราะว่าอันนี้คือไม่ใช่ของตัวเกมแบบแท้ๆของคนยี่สิบสองนะ เพราะว่ายี่สิบสองยังไม่ออกมานะ ตัวเกมนี่เป็นของลงเซฟเฉยๆนะ มันให้เรานะฮะ นี่มันเราดูก่อนนี่ ก็มีนี่ นอริท วอตฟอร์ด ก็มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทุกทีมอ่ะ ก็ปรับ ก็ย้าย ก็ผมก็ปรับมาให้แล้วนะ ประมาณนี้ คือตอนนี้เรารอไปก่อนนะเราเนี่ย ผมจะมายกเลิก มันกระชับมิตรออกก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้แบบถึงเร็วๆนะ มันจะย้ายให้เราให้เราตอนประมาณใกล้ๆเปิดลีกนะ มันจะมาเราตอนใกล้ๆเปิดลีก ตอนนี้จะเพิ่งตกใจนะ เพราะว่านักเตะไม่มา คือมันจะย้ายเราตอนใกล้ๆลีกจะเปิดนะ นั่นแหละมันจะมา พวกวาลานพวกอะไรจะมานะโรนัลโดอะไรจะมาให้เราเนี่ยให้คุณนะกดไปที่ไปต่อเรื่อยๆนะ เนี่ยบนบนบนขวามือนะ เนี่ยกดไปต่อเรื่อยๆเลย จนถึงใกล้ๆเปิดลีกนะ ผมจะไม่ตัดแล้วกันขั้นตอนนี้เดี๋ยวทุกคนจะงงแบบ ตัดตอนที่แบบนักเตะย้ายมาเลยก็เดี๋ยวจะงงแบบไม่เข้าใจเรามามาดูของปารีสก่อนเนี่ย นี่แม้ก็ยังเมสซี่ยังไม่มานะ รอไปก่อนนะ ผมไม่อยากจะตัดไงขั้นตอนนี้เดี๋ยวทุกคนจะงงอีกเวลาผมตัดไปนักเตะย้ายมา ให้เนี่ยผมกดต่อไปเรื่อยๆนะ ดูนะฮะ จนใกล้จะเปิดลีกนักเตะคือจะมาหาทีมเราเองเราไม่ต้องไปกดซื้อนะฮะ มันจะมาให้เราเองเลยนะ อัตโนมัตินะ พวกที่อื่นก็จะย้ายอัตโนมัติเลยนะ เดี๋ยวผมคอยดูแล้วกัน เดี๋ยวทุกคนคอยดูแล้วกันนะ เนี่ยเรากดไปต่อไปต่อเรื่อยๆนะ กดไปเลยนะ กดไปเลย นี่ผมไม่ตัดเลยนะ ขั้นตอนแบบพวกนี้ผมไม่ตัดนะ เดี๋ยวทุกคนจะงงนะถ้าผมตัดไปแล้ว ขั้นตอนที่ไหนที่นั่นอีก นี่นะนักเตะจะมาละ รอแป๊บนึง นี่มาละซานโช นี่ฮะ เรากดต่อไปเรื่อยจะมาซานโชก็มาแล้วเรียบร้อย เนี่ยจากโมริเชียดอร์ทมุนด์ นี่วารานก็มาด้วยฮะ ประมาณนี้ฮะ เรากดต่อไปเรื่อยๆนะ มันจะตอนแรกมีอย่าเพิ่งตกใจแล้วกันนะฮะ เนี่ยพอมาปุ๊บโรนัลโดมาปุ๊บ นี่เราดูเงินกันเหรอ งานเงินเราติดแดงแล้ว เราต้องมาปรับ นี่ปรับปุ๊บ โรนัลโดมาเรียบร้อย ประมาณนี้ครับ เห็นไหมในเจมก็ย้ายไปลีด ของจริงก็ย้ายไปลีด ก็ไปเรียบร้อย ถือว่าดีมากครับ ไฟล์นี้ นี่ปารีสก็มีเมสซี่เรียบร้อยแล้ว นี่ไงเมสซี่ย้ายมาปารีสเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะ ผมก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย คิมมี่ ก็มาแล้วนะ นี่มาดูดอนนารูม่า ฮาคิมมี่ นี่ แล้วก็เวนาดุมก็เรียบมาเรียบร้อยนะ ลามอสอีก อืม นี่ตามชีวิตจริงเลยนะ ที่ย้ายมาเนี่ย ครบนะฮะ ถ้าเป็นพวกทีมใหญ่ๆเลย พวกทีมเล็กๆทีมเล็กๆอะไรน้อยๆก็อาจจะไม่มีนะ พวกนักเตะย้าย อ่า ต้องไปหาซื้อเองนะ ประมาณนี้ ก็ สำหรับใครที่อยากโหลดก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เป็นลิ้งกลุ่มนะ ก็เข้ากลุ่มปุ๊บ แล้วก็ทำตามที่ผมบอกต้นคลิปนั่นแหละครับ ย้ำนะว่าต้องเข้ากลุ่มไปโหลดนะฮะ ประมาณนี้ แอดมินก็ใจดี แอดมินกลุ่มฮะ ประมาณนี้ฮะ ทำทั้งภาษาไทย ไฟล์ภาษาไทยอะไรมาแจกอะไรนี่ก็ฟรีหมดด้วยฮะ ประมาณนี้ นะครับ ก็ ถือว่า คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยละกันนะ ก็ วันนี้ก็ขอไปละ